สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยานะครับ เมื่อวานนี้เผากับครั้งที่หก เอ่อผมปิดเตาไปประมาณสักเอ่อจำเวลาไม่ได้ต้องดู logbook แต่น่าจะประมาณสัก สามสี่ ทุ่มเนี่ยนะครับ นับมาถึงตอนนี้ เอ่อ เวลาเที่ยงมันก็ มันก็เลยหกชั่วโมง เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วนะครับ คราวนี้พอผมมาเช็คดูเตานะครับ ก็ว่าจะเปิดเตาแต่ว่าดินมันยังอุ่นๆอยู่ก็เลยเอา thermocouple มามาเซตดู ปรากฏว่า อุณหภูมิที่จุดเอาถ่านเนี่ยยังอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าเลยครับ เห็นไหมครับ ถังด้านบนนี้ก็ สามร้อย กว่า เอ่อ อันนี้แสดงว่า ชิลของผมเนี่ยดีมากเลยนะครับ ขนาด แปด ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันยังไม่เย็นต่ำกว่า สองร้อย เลย ต้องรอเป็นวันเลย หันมาดูเรื่องชิลก็คือที่กั้นความร้อนนะครับ โดยทั่วไปเขาก็จะทำบางๆใช่ไหมหนาแค่สิบเซนนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ย ซื้อดินมากองเลยนะครับ ซื้อดินมากองรถหนึ่ง จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำเตาครับตัวนี้ ซื้อดินมาแล้วดินเนี่ย เป็นดินเหนียวเป็นดินเหนียวที่มีเม็ดละเอียดมากนะครับ เขาคงไปขุดมาจากคล้ายๆดินดินจอมปลวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้ผมนึกถึง ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เวลาเขาจะเผาถ่านเนี่ยเขาจะไปหาจอมปลวกใหญ่ๆจากนั้นก็ขุดจอมปลวกออกแล้วก็เอา ขุดหลุมผีตรงนั้นเลยนะครับคือเผาถ่านตรงนั้นเลย นั่นหมายความว่า ดินถ้าเป็นดินลักษณะแบบนี้มันจะเก็บความร้อนได้ดี ดินจอมปลวกนี่คล้ายดินจอมปลวกแต่ ทำไมผมพูดถึงเรื่องจอมปลวกเพราะว่า ตอนที่ผมขุดทำเตาขุดฝังเตาตัวนี้นะครับขุดออกมานี่มีปลวกเยอะมากครับเต็มไปหมดเลยนะครับจนได้เอารังของมันไปทำจาวปลวกนะ ทำจุลินทรีย์จาวปลวก เพราะฉะนั้นก็ ก็น่าจะเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งที่ต้องการการวิเคราะห์วิจัยเป็นตัวเลขเหมือนกันนะครับเรื่องชิลเรื่องที่กั้นความร้อนที่ทำจากดินจอมปลวก แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันได้ผลดีเพราะว่ากว่า แปดชั่วโมงแล้วเนี่ยอุณหภูมิมันลดลงไป จากแปดร้อยกว่าเนี่ยเหลือสี่ร้อยกว่าขนาดผ่านไป วันที่ลมขนาดนี้นะครับ โอเคครับก็ต้องคงต้องรอเย็นนี้ครับถึงจะเปิดได้ เพื่อที่จะเช็ค ประสิทธิภาพของ ชิลเนี่ยของของที่กั้นความร้อนเนี่ยผมก็ ครั้งต่อไปจะบันทึกไว้ให้ครบถ้วนเลยนะครับตั้งแต่ เมื่อคืนที่ไม่บันทึกเพราะว่ามันหลังคาไม่ดีกลัวว่าพายุมากล่องไอ้ Data Logger ผมจะพัง ก็เลยเก็บนะครับ แล้วตอนนี้ถ้าจะเก็บตอนนี้เพราะว่าผมเปิดหลังเตาละให้มันเย็นเร็วขึ้น ก็ไม่น่าจะ ได้ข้อมูลชิลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ได้ข้อมูลว่าถ้าเปิดหลังเตาเนี่ย อุณหภูมิมันจะลดลงเร็วแค่ไหนนะครับ โอเคลาไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ค่อยมาดูกันครับว่า ถ่านที่เราเผาไปแบบเมื่อวานนี้มันได้ผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ